สวัสดีครับ พบกับผมแอดแมวเกม Dragonnest อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาพูดถึง stat ทั้งหมดภายในเกม Dragonnest นะฮะ เรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่า stat ในเกม Dragonnest มีอะไรยังไงกันบ้าง ถ้าเริ่มถ้าเกิดพร้อมแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า เริ่มต้นนะฮะผมขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลจากเว็บ Dragonnest Fandom อ่า Wiki Stat นะฮะเว็บนี้เนาะอ่าคิดว่าน่าจะเป็นเว็บที่อ่านง่ายที่สุดแล้วสำหรับผมตอนนี้นะฮะผมชอบเว็บนี้ที่สุดแล้วเท่าที่นั่งอ่านมาหลาย ๆ เว็บนะฮะเพราะมันอ่านง่ายดี เริ่มต้นนะฮะ stat ในเกมอย่างแรกคือ เอช พี หรือ Hit Point นะฮะ Hit Point คือหลอดบาร์สีเขียวนะฮะหลอดบาร์เขียวๆเลยอย่างนี้เลยอ่าก็คือเป็นหลอดเลือด เราตัวละครเราจะตุยก็ต่อเมื่อ เอช พี เหลือศูนย์ถ้าเกิด เอช พี เหลือศูนย์ตัวเราตัวละครเราตุย แต่ถ้าเกิดตัวละครเราตุยเราสามารถกดเกิดได้โดยการกดปุ่มตัว R นะฮะก็คือชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาอืมนี่แหละ Hit Point Hit Point สามารถเพิ่มได้โดยการอ่าใส่เสื้อผ้า up level หรือใส่ฉายา หรือเอ่อเพิ่มค่าวิทเยอะๆนะฮะอืมค่าวิทจะเพิ่ม เอช พี ได้เยอะนะครับ ต่อไปฮะ เอ็ม พี เอ็ม พี หรือ mana หลอดสีฟ้า mana นี่ก็เป็นอ่า stat ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้ใช้เป็นพลังงานใช้ในการใช้ skill ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ้งหรือใช้ skill นู่นนั่นนี่ต้องใช้ mana ทั้งนั้นนะฮะ เวลาเราใช้ skill ก็ต้องใช้ mana ทุกๆอย่างกิน mana หมด เช่นเดียวกันฮะ mana สามารถได้รับจากการ up level ฉายาและของสวมใส่รวมถึง stat Int นะครับ เอ็ม พี Recovery หรือการฟื้นฟู mana อ่าทุกๆ ห้า วิจะมี mana เด้งเด้งเท่าไหร่ตามจำนวนมันก็จะขึ้นบอกเลยฮะว่า mana เราเด้งวิละเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวดูนะกดตัว P นะฮะนี่คือ mana Recovery หรือ เอ็ม พี Recover นะฮะมันก็เขียนบอกว่าทุกๆ ห้า วินาทีอ่าจะมีการรี mana หรือ mana เพิ่มขึ้นทีละ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด ทุกๆ ห้า วิ ห้า วิ ห้า วิ มาจะเด้งขึ้นทีละ แปดสิบเจ็ด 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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะก็เราสามารถเพิ่ม เอ็ม พี Recover ขึ้นได้นะฮะสำหรับใครที่อยากจะให้ mana เด้งขึ้นไวๆ บางคนใช้ mana หมดไวมากก็มีฮะก็คือมี เอ็ม พี Recover ให้ ต่อไป Level ครับ Level นะฮะก็คือการเก็บเลเวลของเราเนี่ยแหละบ้านๆเก็บเลเวลมีเลเวลหนึ่งถึงสี่สิบ ตอนนี้ max level สี่สิบ นะฮะอ่ะต่อไปฮะก็ status หลักๆครับ นี่คือ status หลัก สี่ status ที่คุณต้องรู้นะฮะ status หลักอันแรกคือ เอส ที อาร์ นะฮะ เอส ที อาร์ Strength แล้วก็ เอ จี ไอ แล้วก็ Int แล้วก็ Vit เดี๋ยวเรามาเจาะทีละ stat นะฮะว่า stat แต่ละอันมีอะไรไงบ้าง เริ่มตั้งเริ่มเริ่มตั้งแต่ เอส ที อาร์ นะฮะ เอส ที อาร์ เนี่ยมันก็เพิ่มอะไรบ้าง เพิ่ม stat เอ่อถ้าเกิดคุณมี เอส ที อาร์ มันจะเพิ่ม damage กายภาพ เพิ่มอ่า stun rate เพิ่ม paralyze rate นะฮะอืมสำหรับตัวละครสาย War สาย Cleric สายกาลีหนึ่ง เอส ที อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า Physical Damage หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าถ้าเกิดคุณมี เอส ที อาร์ หนึ่ง หนึ่ง แต้ม หนึ่ง หน่วย จะเท่ากับว่าคุณมีอ่า Physical Damage ศูนย์จุดห้าสำหรับสาย Warrior Cleric และกาลีนะครับ ต่อไปฮะสลับสาย mage สายธนูแล้วก็สายปืนนะฮะหนึ่ง เอส ที อาร์ เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า Physical Damage อืม นี่คือ stat นะ ก็คือดัน เอส ที อาร์ ก็คือได้ damage กายภาพนะฮะ ต่อไปทุกๆคลาสทุกๆอาชีพนะหนึ่ง เอส ที อาร์ เท่ากับสาม Paralyze Chance หนึ่ง เอส ที อาร์ เท่ากับสาม Paralyze Resist หนึ่ง เอส ที อาร์ เท่ากับ สองจุดห้า Stun Chance อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Paralyze Paralyze Resist และ Stun Chance ทีหลังนะ ต่อไปครับ เอ จี ไอ เอ จี ไอ เนี่ยมันได้อะไรบ้าง เอ จี ไอ เนี่ยได้ค่ากายภาพ cri แล้วก็ crit resist นะฮะหนึ่ง เอ จี ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า Physical Damage หรือ Damage กายภาพสำหรับสาย Warrior Cleric และกาลี ต่อไปก็สายธนูกับน้องปืนนะฮะหนึ่ง เอ จี ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า Physical Damage สำหรับสายเวทมนต์สาย mage นะฮะ Sorceress นะฮะหนึ่ง เอ จี ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดสาม Physical Damage สำหรับทุกๆอาชีพเลยนะฮะหนึ่ง เอ จี ไอ เท่ากับ สามจุดห้า Critical Chance Critical Chance นะฮะ ไม่ใช่ Critical Damage Critical Chance นะ อ่าหนึ่ง เอ จี ไอ เท่ากับ สิบจุดห้า Critical Resist โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายเกี่ยวกับ Critical ต่อทีหลังนะ ต่อไปค่า Int ครับ ค่า Int นะฮะ จะได้อะไรบ้าง Int เนี่ยจะได้ Magic Damage ได้ Magic Defense ได้ Max Mana นะครับ อืม โอเค สลับสาย Warrior ธนู Cleric และน้องปืนหนึ่ง Int เท่ากับ ศูนย์จุดห้า Magic Damage ครับหนึ่ง Int เท่ากับ ศูนย์จุดแปด Magic Defense ครับหนึ่ง Int เท่ากับ สามสิบห้า Max Mana ฮะ อ่าสำหรับสาย mage นะฮะหนึ่ง Int เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า Magic Damage หนึ่ง Int เท่ากับ ศูนย์จุดแปด Magic Defense หนึ่ง Int เท่ากับ สามสิบห้า Max Mana อ่าสายสาย mage จะได้ Magic Damage เยอะนะ ต่อไปครับค่า Vit ค่า Vit เนี่ยได้อะไรบ้าง ค่า Vit เนี่ยหลักๆกันเลยก็คือได้ P Def ครับ หรือป้องกัน damage กายภาพ ป้องกัน stun resist นะ ก็คือป้องกัน stun เองฮะกัน stun resist แล้วก็เพิ่ม max เลือดเพิ่มขึ้น อ่า จะได้เยอะในคลาสของ Cleric เนาะหนึ่ง Vit เท่ากับ ศูนย์จุดห้า อ่า physical defense นะฮะ ก็คือการกายภาพ ศูนย์จุดหก นะฮะหนึ่ง Vit เท่ากับ อ่าการ stun นะฮะ สองจุดห้า หนึ่ง Vit เท่ากับ สามสิบ max เอช พี อ่า หมายความว่าดันแค่หนึ่ง Vit เนี่ยจะได้ stat อื่นๆ เสริมขึ้นมาตั้ง สามสี่ stat เลยนะครับ ต่อไปค่าวิว ค่าวิวเนี่ยคืออะไรครับ ค่าวิวหลักๆเลยก็คือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดวิวก็คือขาแข็ง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแปลเป็นไฮไลท์แล้วกันนะฮะ ค่าวิวเขาบอกว่าความเสียหายที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงตามจำนวนความแตกต่างระหว่างคุณกับคู่ต่อสู้ ไม่ใช่สถิติที่ได้รับอีกต่อไปนะฮะ มันเคยมีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว ต่อไป Physical Damage Physical Damage คือ damage กายภาพที่ทำได้นะ อ่า เป็นการทำ damage สายกายภาพนั่นคือ Physical Damage อืม Damage กายภาพฟิอ่า magic damage คือ damage เวทนะฮะ magic damage คือ damage เวท ถามว่าต้องดันไหมก็ดันครับ อืม defense ก็คือป้องกัน damage กายภาพ เวลามอนตีเรามอนเอาขวานมาสับเราปากมอนเอากระทืบพื้น stomp ใส่เราปุ๊บอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่า damage กายภาพนะฮะ ส่วน damage เวทก็พวกเป่าน้ำแข็งเอยหรือ skill เวทมนต์ที่มีแสงวิบวับวิบวับมาโดนเรา ที่เราไม่ได้โดนขวานไม่ได้โดนกระทืบ อันนั้นคือ damage เวทเกือบหมดเลย damage ธาตุอันนั้นก็นับว่าเป็นเวทด้วยส่วนหนึ่งครับ ต่อไปครับ Paralyze ฮะ Paralyze คืออะไร Paralyze คือการชะงัก ชะงักนะฮะ ติดชะงัก ชะงักคือยังไงฮะ สมมุติว่าบอสกำลังใช้ท่าอยู่ บอสกำลังง้างขวานจะสับเรา เรากดเตะ stun ป๊อกเข้าไป ต่อยเข้าไป บอสสะอึก เออเออโดนขัด skill เออสะอึก สะอึกเฉยๆ แค่โดนขัด skill โอเคไหม Paralyze คือโอกาสที่เราจะสามารถขัด skill บอสได้ จบง่ายๆเลย ขัด skill บอสได้หรือเอ่อ ขัดจังหวะ หรือทำให้มอนติดชะงัก หรือทำให้มอนแบบติดสะอึก อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่คือ Paralyze ยิ่ง Paralyze เยอะก็คือโอกาสที่จะขัด skill บอสหรือขัดจังหวะบอสหรือทำจังหวะบอสได้ง่ายขึ้นนะฮะ stun stun ก็วินเวียนศีรษะ คือจะเอาแบบว่า ซีซีบอสเลยอะบอสแบบไม่ทำอะไรเลย คือแบบขัดบอสไม่พอนะ คือ Paralyze อะมันแค่ขัดเฉยๆแต่ว่าบอสบอสก็คือยังเดินได้อยู่ ยังขยับได้อยู่ ยังเคลื่อนที่ได้อยู่ยังออก skill ต่อได้ แต่ stun นี่คือบอสแบบ stun เลยอะวิ่งวิ่งดาวขึ้นหัว stun บอสเท่าไหนไม่ได้ คือมันหนักกว่า Paralyze นะ Paralyze นี่ขัดเฉยๆ แต่ stun คือแบบ นิ่ง นิ่งเลย นิ่งเลย stun คือนิ่งเลย นะฮะ ต่อไป critical critical เนี่ย ตอนนี้ก็คือเป็น critical rate นะฮะ critical rate คือโอกาสติด cri เมื่อเราทำ damage นะฮะ ติด critical ปุ๊บ damage ที่ทำได้จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ปกติเราทำได้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ก็จะขึ้นเป็น หมื่น อ่า อ่า ก็คือ critical rate damage ที่ทำได้ก็ประมาณเท่าตัวเนาะ อืม ประมาณอ่าเนี่ย ถ้าเกิดแปลตามตรงนะคือ double damage in พี วี อี นะฮะ double damage ทำ damage เข้าเท่าตัวเลย ต่อไป final damage ตามความเข้าใจของ แอดแมว นะฮะ final damage เนี่ย เป็นการคำนวณ damage ขั้นสุดท้าย อืม ขั้นสุดท้ายคือยังไงฮะ ก็คือสมมุติว่าเราทำ damage บอสไปต่อยปั๊บ การคำนวณ damage มันคำนวณยังไงฮะ ก็คือเป็นอ่า physical damage คูณกับ cri คูณกับธาตุใช่ไหม แล้วก็เอาไปหักลบกับอะไรนะ P def หักลบกับ cri resist ของมอน หักลบกับกันธาตุมอนนะฮะ พอมันหักลบหักลบกับนี่กันเรียบร้อยปุ๊บ สุดท้ายเอามาคูณกับ Final Damage ปั๊บ นั่นแหละฮะ Final Damage คือตัวคูณ damage ขั้นสุดท้าย คิดเงี้ยจบง่ายสิง่ายง่าย อ่ะแล้วมันดียังไงพี่มันดีกว่า cri เหรอใช่มันดีกว่า cri ครับ critical เนี่ยมันจะมี critical resist ในขณะที่ final damage มันไม่มี final resist ไงฮะ อืม ก็คืออ่าสมมติว่าน้องคำนวณ damage แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บสุดท้ายแล้วออกมาได้หมื่นหนึ่งอ่า final damage ก็เอาไปคูณสิน้องมีกี่เปอร์อ่าเป็นตัวคำนวณ damage ขั้นสุดท้ายซึ่ง อ่าหักล้างเรียบร้อยแล้วมาคูณขั้นสุดท้ายได้ damage เพิ่มปึ้ง อีกก้อนหนึ่ง ต่อไป paralyze resist paralyze resist ก็คือตัวตัวละครของเราเนี่ยอ่าจะโดนขัดได้ง่ายไหมนะครับอ้าวถามว่าจะเห็นผลได้มากสุดก็คือตอนที่เราติดช็อต อ่าตัวละครเราติดช็อตนะฮะจะเห็นผลมากสุดตอนนั้น อืมเพราะว่าเวลาที่เราเล่นกับ Paladin หรือกับพระแล้วเราติดสถานะช็อตอ่ะเคยเห็นไหมของธนูอ่ะติดช็อต ช็อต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 เออช็อตช็อตชิบหายเลยโดนขัด skill กำลังบินบินอยู่ร่วง การที่มี paralyze resist ข้อดีก็คือ จะติดชะงักยากขึ้นอ่า ต่อไปฮะ stun resist ก็อย่างที่บอกติด stun ยากขึ้นอืม cri resist cri resist นี่อยากรู้ว่าเหมือนกับอะไรใช่ไหมถ้าคุณมี cri resist เยอะคุณจะเป็นเหมือนไอ้บอสตัวนี้ฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู ถ้าเกิดคุณมี cri resist เยอะๆคุณจะเป็นเหมือนกับไอ้ตัวไซคอบไฟฟ้าตัวนี้ นี่คือตัวละคร monster ที่มีค่า critical resist เยอะ คุณรู้สึก เซ็งไหมที่ตีมันแล้วเลขเหลืองไม่ขึ้น อ่า คนที่มี cri resist ก็อารมณ์เหมือนคุณกลายเป็นบอสตัวนี้คุณกลายเป็นบอสไฟฟ้าเว้ย เออคุณมี cri resist เยอะๆคือมอนตีคุณไม่ติด cri มอนก็หัวร้อนไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่มันตีไม่ติด cri ว่ะ เออมอนหัวร้อนเอ้ยทำไมมันตีไม่ cri วะ cri resist มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอ่ะ นี่คือค่า cri resist ครับคือตีไม่ติด cri หรือตีติด cri แล้วนะเคยเห็น cri ขาวไหมรู้จัก cri ขาวไหม cri ขาวคือเราตีติด cri นะแต่ว่าอีกฝ่าย cri resist เยอะมากๆทำให้ damage ไม่แรง นะฮะ เพราะอีกฝ่าย cri resist เยอะเกินไปทำให้แบบว่าความจริงเราตีติด cri แล้วแต่ว่า damage ไม่ออกเพราะอีกฝ่าย cri resist สูงจัดเลย อืม นี่คือ cri resist ต่อไปก็เป็น damage ธาตุ damage ธาตุต่างๆเริ่มตั้งแต่ Light เอ ที เค Dark เอ ที เค Fire เอ ที เค Ice เอ ที เค นะฮะ damage ธาตุต่างๆเนาะก็จะอยู่ในตัวละครประเภทต่างๆถ้าเกิดเป็น Light เนี่ยก็จะอยู่ในพวกพระพารานะฮะ Dark ก็จะเป็น Force User อ่า Force User นะฮะหรือตัวละครที่มีสถานะพิษนะฮะ Fire Ice ก็ Elemental Lord ต่อไปก็ Fire Ice Light Def นะฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพวก monster นะฮะ monster ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันธาตุนะก็จะเป็นกันธาตุมืดซะส่วนใหญ่นะครับ monster เท่าที่เรารู้จักส่วนใหญ่ก็กันธาตุมืดอืม ก็จะอาจจะมีกันอย่างอื่นบ้างบางทีนะฮะ และนี่ก็คือ stat ทั้งหมดในเกม Dragonnest นะฮะอ่ะแล้วถามว่า stat อะไรสำคัญมากในเกมนี้ เวลาที่เราทำของดัน damage ต่างๆ วิธีการอยากรู้ว่าตัวละครเราดัน stat ยังไงไม่ยากก็คือ ให้เราเอาเมาส์มาชี้ที่ skill ของเราว่า เอ้ย skill ของเราเนี่ยเป็น damage กายภาพหรือ damage เวทเราเอามาดูตรงสีเหลืองๆด้านล่างตรง skill เห็นไหมเนี่ยฮะเอาเมาส์มาชี้ที่ skill มันจะเขียนเลยฮะว่าเฮ้ย damage เนี่ยเป็น damage กายภาพนะเออเป็น damage กายภาพนะ แล้วทีนี้ใครที่ทำ damage ก็ต้องมีค่า critical ถูกไหมถ้าเกิดเราอยากตีแรงอย่างที่เรารู้ ถ้าเราอยากตีแรงทำไงฮะ ก็ต้องดัน critical แน่นอนว่าทุกอาชีพที่อยากทำ damage ต้องมี critical Final damage อ่ะมันเป็น stat ของสุลต่านมันใช้เงินเยอะนะฮะ อย่างน้อยคือเราต้องมีค่า critical อ่ะตัวละครเราเรามีธาตุไหมเราทำ damage ติดธาตุไหมต้องสังเกตตัวละครของเราได้ว่าตัวเราติดธาตุไหมครับ มี damage ธาตุไหมเราควรดันธาตุไหม skill ที่เราเล่นเนี่ยมีธาตุหรือเปล่า เออ ต้องมานั่งเช็คตัวเองเว้ยอ่ะเฮ้ยตัวละครของเรา skill ที่เราใช้สมมติเป็น Elemental Lord ใช่ไหม Fireball Fireball นี่มี burn hit ไหมเมื่อทำ damage แล้ว monster ติดเสียงแดงติดไฟขึ้นบนหัวไหมติด burn ไหมถ้าติด burn เอาแสดงว่าเรามี damage ธาตุไฟเนี่ยนะอ่ะเราต้องมานั่ง balance อีกว่าเฮ้ยเราจะทำของยังไงเพื่อให้ค่า critical ก็เยอะ แล้วก็ไฟก็แรงเออก็ต้องมานั่ง balance ทำของไงดีวะเอ้ยมี skill ไหนเสริมได้บ้างวะอ่าแล้วไอตัวละครของเราเนี่ยควรจะดัน stat ยังไงเราก็มานั่งดู skill เออตัวตัวละครของเราเป็นอาชีพประเภทอะไร หลักๆเลยอายกตัวอย่างเช่นเป็นธนูของผมแล้วกัน ธนูผมเนี่ย ผมดูเลยว่าเอ้ยผมอยากได้ damage กายภาพเยอะๆผมต้องทำไงฮะ ผมก็ต้องดันอะไรดัน เอ จี ไอ ถูกไหมเพราะ เอ จี ไอ เนี่ยได้ Physical Damage ถูกไหมอ่าผมรู้ละหนึ่งธนูผมต้องดัน เอ จี ไอ เพราะ เอ จี ไอ ได้ Physical Damage สองผมต้องดัน Physical Damage เพราะว่า skill ต่างๆเนี่ยมันเน้น Physical ไง ถ้าอยากแรงทำไงฮะ ก็ต้องดัน Physical Damage ทำไงก็ได้ให้ Physical Damage เยอะๆนะฮะ พอ Physical Damage เยอะแล้วก็ต้องดัน cri ให้เยอะๆนะฮะ พอ cri เยอะแล้วก็ดัน Final ให้เยอะๆ ต้องหาทางดันให้ได้ ใช่ไหมเออ เพราะงั้นดูละเราต้องดัน เอ จี ไอ ละหนึ่งต้องดัน Physical ละสองอยากทำ damage แรงๆ ก็ต้องมีค่า Critical ละสามถูกไหมอ้าวแล้วถ้าเกิดเราดัน เอ จี ไอ มาถึงจุดนึงแล้วเอ้ยพี่ผมดัน เอ จี ไอ จนแบบตันแล้วนะ แน่นแล้วเออใส่ option ก็มี เอ จี เอ จี เอ จี อาวุธก็มี เอ จี ใส่ เอ จี หมดทุกอย่างเอออาวุธก็ใส่ cri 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 เอ จี เอ จี ละมี Physical Damage ละเฮ้ยพี่ผมพยายามดัน เอ จี แบบสุดแล้ว แม่งดัน เอ จี ไม่ได้ละแต่ว่าผมอยากได้ damage กายภาพขึ้นทำไงดีวะพี่ ผมอยากได้เพิ่มขึ้นอีก ก็ต้องไปดัน เอ ที อาร์ เพราะว่าธนูก็สามารถได้ได้อ่า damage กายภาพจาก เอ ที อาร์ เหมือนกันถูกไหมเพราะงั้นธนูผม Acrobat ผมนะ ก็ต้องดัน off เป็น เอ ที อาร์ เอ จี ไอ ถูกไหมฮะ เพื่อที่ว่าจะได้มี damage กายภาพเยอะที่สุด อ่า พอเรามี damage กายภาพเยอะๆปุ๊บเราก็ต้องมาดันค่า critical เอาถามว่าไอ้ค่า critical เนี่ยมันตันอยู่ที่เท่าไหร่ critical มันตันอยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้า เก้าสิบ อ่า มันถึงจะติด critical บ่อยๆ ถูกไหมอ่า เพราะงั้นคือเราอยาก damage แรงๆ ไม่อยาก damage แกว่ง เราก็ต้องทำค่า critical สูงๆ เพื่อที่ว่ามันจะได้ตีตีตีติด cri บ่อยๆ อ่า ถูกไหม อืม ก็ประมาณนี้นะฮะ ถามว่า เอ้ยพี่ผมเล่นไปเล่นไปเล่นมา มันต้องดันค่า P def M def ด้วยเหรอ ฮะจำเป็นเหรอพี่จำเป็นนะฮะ P def M def นี่จำเป็นเหมือนกันนะ เออ เราอย่ามัวแต่ดัน damage อย่างเดียว อย่าลืมไปดันเลือดกับ P def M def ด้วย เพราะว่าตัว damage ที่ไม่สามารถยืนทำ damage ได้ มันก็ไร้ค่าถูกไหมฮะ อ่า เพราะงั้นนอกจากจะดัน P Attack เอส ที อาร์ เอ จี Cri แล้ว ตัวละคร damage จำเป็นจะต้องมี P def M def และ เอช พี ที่สูงมากพอ สูงมากพอที่จะแบบรับ damage ได้ และก็ไม่ได้ตายในแบบฮิตเดียวตายถูกไหมอย่างน้อยแบบ ต้องโดนประมาณสักสี่ถึงห้าฮิตตายอะไรประมาณนี้โอเคได้อยู่ แบบว่ายอมรับได้ประมาณสักสี่ฮิต ห้าฮิตตาย โอเค ไม่มีปัญหาสักห้าฮิตโอเคป่ะเออนี่คือให้แบบ base ขั้นต่ำเลย อย่างน้อยนะฮะ จะต้องมี P def M def หนาพอเลือดเยอะพอที่สามารถแบบลงไปยืนแบบไม่ตาย ถูกไหมยังพอมีเวลาแบบเอาตัวรอดได้ ไม่ใช่แบบไปโดนวุบทีเดียวตุ๊บเออตายเออเออลงไปนอนเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย เข้าเกมมายังไม่ทันรีด damage เลยการจะ skill skill ปุ๊บโดนบอสตบมาเฮ้ เออลงไปนอน ตาย เออลาก่อนทำของมาแรงชิบหาย สุดท้ายลงไปนอนตายฮะ เพราะงั้น ทำ damage แล้วอย่าลืมแบ่ง stat นะฮะ มาลง P def M def กันลงเลือดด้วยนะฮะ ส่วนถามว่า เอ๊ะ พี่ผมควรจะดัน stat ประมาณไหนดี อ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนแล้วกันนะ stat นะครับ ณ ปัจจุบันวันนี้เอาคนธรรมดาแล้วกัน คนธรรมดา ก็ stat ก็ไม่มีอะไรมาก เลือดหกหมื่น อ่า P attack M attack ก็ประมาณสักสี่พันบวกบวกอืม P def M def ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้สักสี่สิบถึงห้าสิบเปอร์สำหรับตัว damage ถ้าทำได้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ stat ในเกม Dragonnest ทั้งหมด นะที่บอกไป ใครที่งงอะไรยังไงตรงไหนก็บอกได้นะฮะ โอเคไหม อ่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย